เขาขายหมดเนาะ
เพราะว่าคือเหมือนกับว่ามันอาจจะหากินยากที่นี่เนาะ
เออ
And it's not a starry sky, my baby.
อันนี้เขาใช้เตาฟืนนะ ไม่ใช่ถ่านด้วยนะ ฟืน อันนี้คือฟืนของจริง เอถ้าจะบอกว่าอะไรนะ แม่ค้าไปจับมาเองหรือเปล่า อันนี้ไม่น่าจะใช่ <laughs> ไม่ใช่นะนี่เราซื้อมาแน่
อันอันนี้ทอดเสร็จแล้วบอกยัง
ๆยังรอนะรอ
เออ รอดิเราจะลองชิม
เอากี่ตัวพี่ เอาสี่ตัว
เอาสี่ตัว มีมีมีข้าวเหนียวด้วยปะเออเออเออ
เราเป็นแมวไปแล้วกันพี่กินแบบนี้เลยอืมเราเป็นแมวไปเลย
เป็นแมวกินแบบเป็นแมว อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะบุหรี่บุหรี่หรือปลา
อืมอืม
บุรี
บุหรี่บุดพอดพอด
ครับใช้ฟืนนะ
เดี๋ยวจะดูเขาเอาลงอีกรอบนึง
อ่า เดี๋ยวก็ดูเขาลง
ไหนๆกันไหน
ที่เต็มแล้วที่เต็มแล้ว ลงไม่ได้แล้ว
ๆนี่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 ไม่ไม่พอนี้เสร็จเดี๋ยวเขาก็ต้องลงอีกใช่ไหมเออ
อ่าใช่ใช่
เราแบบก่อน
ต้องรอรอบนี้สุกก่อนนะ
เราแบ่งกันคนละบ้องเลย
ที่นี่เขาเรียกบ้านบ้านอะไร
พุ่งไต่
ฮะ
Kok Phung Tai
Kok Phung Tai
อีกอีกอีกโดนไหมจะไปทางนี้ถึงจะถึงเข้าเมือง
สิบเอ็ดหลัก
สิบเอ็ดหลักอ๋อ
เป็นหลัก
ไม่ไกลแล้ว
เมืองอะไรอันนี้เซกองบอก
เมืองท่าแตง
ท่าแตง
นะครับแต่ยังยังมาถึงยังมาฮอดเซกองเนาะ
โอ้ อีกนานเซกอง
เหรอโชคดีนะเนี่ย เดินไปดูก็ตอนประตู
แหมแม่ค้ากำลังจะพลิกปลาอืมเปิดปลานะครับ
นี่อุ้ย
พริกงามๆเฮ้ยแม่ค้างามอยู่แล้วทำไงก็ได้
แสดงว่ามัน มันน่าจะกรอบ มันน่าจะกรอบเนาะ แป้งน่าจะกรอบมากเลยพี่น้อง
<laughs> ขอสูตรแป้งครับ <laughs> ขอสูตรแป้งไป
ขอสูตรแป้งหน่อย ใส่เป็นแป้งหยังก็บอกได้บ่เนี่ย
ทำเอง
มี
แป้งมี
แป้งมี แล้วก็ใส่เหลืองๆใส่สีหรือใส่ไข่
ใส่สี
ใส่สีเนาะ ใส่เกลือบอใส่น้ำปลาบอใส่เกลือ ใส่แป้งนัวบอใส่หน่อยนึงเนาะ เออ
ไม่หน่อยมั่ง <laughs> หน่อยนะ
คือปลาทูปลาทูนี่มันเป็นปลาทูจืดหรือปลาทูเค็ม
จืด
ปลาทูจืดแล้วก็แป้งแล้วก็ต้องเค็มหน่อยเนาะ
แม่น
นี่เนี่ยเอาลงอีกแล้วนะลงแล้ว
อืม
อ๋อพอมีที่ว่างปุ๊บแม่ค้าก็จะเอาลง อืมพลิกไปพลิกมาก็จะมีที่ว่าง
อืม
ขายรองทงรองเท้ามีขายของหลายอย่างไม่พอมีแม่ค้าขายปลาทูเค็มโอ้ยไม่ใช่ปลาทูเค็ม
ที่สำคัญแม่ค้าสวยด้วย
ปลาทูปลาทู
ปลาทูสด
ปลาทูจืดทอด
ปลาทูทอดกรอบอืม
ทอดแป้งชุบแป้งทอดเออ แล้วก็จะมีผู้สาวมาดูด <laughs> ดูดเขาเรียกดูดอะไรดูดบุหรี่ป่ะเออบุหรี่อ๋อ
ผู้สาวดูดบุหรี่
เหมือนเขาดูดฟรีเหรอเขาถึงมาดูดกันจังเขาซื้อแล้ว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 เจ้าดูดกับเขาบอกเออกินแต่เหล้าเนาะเราก็มากิน โอ้โหเป็นเป็นคนดีขนาดนี้
ปลาทู
มีกำลังลงลง
เขาขายดีนะเขาบอกว่ามีเท่าไหร่เขาก็ขายหมดนะ
เออเท่าไหร่เขาก็ขายหมดเนาะ
เพราะว่าคือเหมือนกับว่ามันอาจจะหากินยากที่นี่เนาะ
เออ
บ้านเรานี่แบบ ก็หากินยากเหมือนกัน
ไม่มีแต่มันไม่ค่อยมีคน
มีแต่เป็นเค็ม
เออไม่ไม่ไม่นิยมแบบ
ทอดแบบนี้อืม
ทอดแบบนี้ อันนี้คือแบบเขาเขาแบบเหมามาเลยเฮ้ยมันไม่ใช่มีแต่ปลาทูอย่างเดียวอ๋อปลาทูอย่างเดียว
อืม ปลาทู
นี่เอาเอาขอบคุณแม่ค้าด้วยอ่ะ
แม่ค้าทำเองเลยบอกทะเลเองล้างเองเนาะเก่งจัง นึกว่าแบบมีแฟนทำให้อะไรแบบนี้
เอาแล้วเราสั่งเราสั่งเป๊ปซี่ไปยัง
อะไรนะพี่
เนี่ยเห็นสั่งเป๊ปซี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ผมถามดูเฉยๆผมอยากกินแบบมีน้ำก้อนแต่เขาไม่มีน้ำก้อน
อ๋อก็มีแมนเออคือ
เดี๋ยวค่อยไปกินในเมืองก็ได้
คือตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในเมืองเลยน้ำแข็งไม่ค่อยมี
ใช่ น้ำก้อนหายาก
นี่เลยก็พูดก็คือ
แต่คอแต่คน
ก็มีแต่ว่าขายเป็นถุงบ่ได้เป็นจก
อ๋อไม่ได้ใส่เป็นเป็นจอกอ๋อ
อ๋อเขาขายเป็นถุงใหญ่
ไม่เป็นไร เห็นแม่ค้าก็ชื่นใจแล้ว
นั่นไงนั่นไงเออเออ
อืม
ก่อไฟนี่คือ คือมันหนาวเหรอกลางคืน
ตกน้ำกะเพ
อ๋อมา
เดี๋ยวแม่ค้าถือ เดี๋ยวให้แม่ค้าถือนี่ให้หน่อยถ่ายรูป
เออว่างๆนี่ตรงนี้ก็จะมี
อ่า
เจ้าเจ้าใคร
ถือถือหน่อยถือหน่อย
มีตลาด
สองมืออ่า
บ้านใต้
หนึ่งสอง
กกตลาดกกกกทางใต้หรือกก
พุง
กกพุงเออกกพุงใต้เออ
กกพง โอ้ยแม่ค้างามงาม
เออ
เอาไปลงเพจนะ
แสดงว่าแม่แม่ค้าขึ้นกล้อง
สวย
เอามือถือวางแล้วให้แม่ค้ายืน
เออ ขอบใจ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อโอ้มีความสุขมากเลยที่ วันนี้เราได้มาเที่ยวตลาด.
ได้แวะนะ